ตอนนี้อยู่ที่งานมหกรรมสัตว์เลี้ยงสุดยิ่งใหญ่แห่งปี Smart Heart Present Pet Variety ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
ต้องแกะ
ระวังเหยียบน้องนะ เหยียบน้อง ระวังเหยียบน้องนะ
ไม่ต้องแกะอันนี้เหรอ
ไม่ต้องแกะเลย เดี๋ยวเขามากินเอง
เฮ้ยไม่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 
นี่ไง นี่ไง เขาบินมาแล้ว
เฮ้ยไม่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 
เขาบินมายัง
เฮ้ย
กายเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว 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 กายชอบไหม
เดี๋ยวว่าจะจิกหน้าซะอีก ตกใจทำไม
อืม เขาบินมาหากายเลย
แล้วไปไหนเนี่ย
มันเป็นแบบที่นกตัวเล็กกินไม่ได้อ่ะ
นี่ไง
แบ่งมาหน่อยนะ อ่ะกายกายกาย อะไรหล่นลูก หยิบมาเลย หยิบมาเลย เนี่ย ทั้งนั้นเลย อืม
นกแก้วอะ
นกแก้วเหรอ
วิว
ไม่ต้องโยน นี่ไง
เออมีกลัวไหม
ไม่กลัว
มันเจ็บ
กายนี่ไง กายชูอย่างนี้ จับ อ่า เอ้า ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ นี่กายชูอย่างนี้ จับไว้อย่างนี้ เอาใส่มือไว้ ใส่มือไว้
มันเจ็บนะ
แล้วก็ชู ไม่เจ็บเลย ชูไว้สูงสูง
ไม่แต่เล็บมัน
ไม่เจ็บหรอกนิดเดียว
แต่เล็บมันเจ็บอ่ะ
กายไม่ทำอย่างนี้สิลูก อ่ะหมามิทำให้ กายดูนะ กายดูนะ กาย กายดูนะ อ่ะ อ่า ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย
อย่ามาจิก อย่ามาจิก อย่าจิก
ตรงนี้เป็นโซนให้อาหารนะคะ เต่ายักษ์นี่ เต่าซูคาต้า
ไม่ขอให้อาหารนะ
ไม่เอาพอแล้วค่ะตะกี้ให้ไปแล้วค่ะ
จับตรงไหนได้ตรงนี้
ไม่จับไม่จับ
ทำไม
ล้างมือมาแล้วเดี๋ยวเขาไม่สบาย กายอยากให้เขาป่วยหรือเปล่า หืมกายอยากให้เขาป่วยไหมลูก
ป่วน
ป่วยอยากให้เขาไม่สบายหรือเปล่า
แล้วไหน ได้
นี่เอาไปดูข้างในสิคะเป็นตัวอะไรลูก ฮิปโปแคระเหรอเอ้ยนี่แปลกจังเลยอ่ะ
ทำไมลูก เหรอได้เหรอ ตัวอื่นไม่กินน่ะ ตัวอื่นกินหมดแล้ว เอียงก็ตัวเนี้ยตัวที่ชอบกินอ่ะ
อะไรอ่ะ
กายเขาเก้าอี้มากระแทกขาอ่อนเลย
ห้ามจับนะลูกนะเดี๋ยวเขาไม่สบายนะลูกนะ เฮ้เฮ้ มันเหม็นนะลูก น่ารักไหม
น่ารักอะ เลี้ยงได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
โอ้โหตัวใหญ่มากกี่ปีแล้วอ่ะ
ขนเป็นยังไงเนาะตัวนี้เนี่ย น่าจะหลายสิบปี
บอกอายุมากสุดร้อยปี
ร้อยปีแปลว่าต้องตัวใหญ่กว่านี้เยอะมาก ตลอดเลยอ่ะ
มันหลับนะลูก
ตัวใหญ่มาก ตามันยังเปิดอยู่เลยนะ อุ้มไม่ไหว
อุ้มไม่ไหวหรอกกลับไป
เนี่ยมันใหญ่มากเลยอ่ะ มีลองไปดูดู
เออ
มันจิกตรงนี้เหรอตัวเมื่อกี้
อืม
หรือมันไม่อยากออกเหรอ
อืม
ไม่ต้องมาถูกพัดกับ
ไป เขามุงอะไรกันนะอ๋อ อุ้ย
ไอตัวนี้คึกกับเขาเพื่อน
เหรอ โอ้มีพัดลมข้างในด้วย <laughs> มีพัดลมส่วนตัวด้วยนะ
อ่า
อุ๊ย กายถ่ายรูปเปล่า
ไม่เอาอะหน้าดำอ่ะ
ถ่ายรูปกับเป้า
เท่าเต่าเลยอ่ะ
โอ้ตัวใหญ่กว่ากายอีกอ่ะ
เท่าเต่าเลยอ่ะ
กายตัวใหญ่กว่ากายโอ้โห
สิงโตปะเนี่ย สิงโตเปล่า
อุ้ย กลัวเปล่า อยากได้สร้อยอ่ะ อยากได้สร้อย
อืม
นี่ไปอันนั้น
ฮะไปไหนอ่ะ
ไป
แม่กายเลี้ยงไหม เลี้ยงไหม
เลี้ยงเลี้ยง
เลี้ยงไหมเอาไหม
นี่เปียกสุด แน่โกลเด้นน่ะ
มาก
ไม่ไป
มันหนาวเท่านั้นแหละ
อันนี้ปล่อยอยู่บ้านไม่ได้
ตัวไหนอะ
ห้ามจับนะเดี๋ยวเขาไม่สบายนะรู้เปล่า นี่ตัวนี้เล่นกันแล้ว อืม
มันแท้อะ ของลูกว่ายังตัวไม่ใหญ่เท่านี้เลย น่ะเท่านั้นเอง
ป้าอยากได้ตัวนี้อ่ะ
อยากได้แมวอ่ะ อยากได้หมา อยากได้ลูกแมวสีขาวตัวนั้นน่ะ
ป้าตัวนี้สวยว่ะ
เฮ้ยไม่จับ
เห็นปะ
น่าจะหลายตังค์
ดูดิ
เห่าอะไร
เนี่ยเหรอ
ลาไอ้ Golden Retriever ไงไม่ใช่ลาบราดอร์
เว้ย เนี่ยได้ตัวนั้นอยู่บ้านนะ
ป้า มันคึกมากเลย
มีได้ตัวนั้นอยู่บ้านนะ
มันยังไม่เหนื่อย
ไม่เงียบแน่นอน น่ะยังไม่เหนื่อยอ่ะ
ป้าถามได้เท่าไหร่ ป้าถามนี้เท่าไหร่
ว้าย
ป้าถามนี้เท่าไหร่
เอาอะไรเรา
เนี่ย
เขายังคุยกันอยู่
อ๋อ ป้า ป้ามันจะไปกับป้า
เอาไปสิกัดกระเป๋านี่อ่ะ
ป้า
แมว
ยกทรงฉันน่ะหมดแน่
ว้าย
อุ้ย
นี่เนี่ย
เออเห่าด้วยเลย
อย่างนี้ตัวเท่าไหร่อะครับ
สองหมื่น
ไอ
หมื่นแปด ถ้าเอาก็ลดได้ครับ
ขุด ขุดขุด
ขุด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 นี่ฉีดยาครบหมดแล้วยังคะ
หมาเด็กฉีดครบไม่ได้หรอกพี่
อ๋อ
หมาเด็กเพิ่งฉีดไม่ได้ถ้าใครบอกฉีดครบเป็นไปไม่ได้พี่
ได้กี่เดือนคะ
อันนี้หมามันยังเต็มสองเดือนได้แค่เข็มเดียว
อ๋อเพิ่งสองเดือนนึกว่าสามเดือนกว่า โอเคเพิ่งสองเดือนต้องไปฉีดยาเพิ่ม
พรุ่งนี้มีใบนะวัคซีนมาไปนะครับแล้วให้คุณหมอฉีดทำที่โรงคลินิกธรรมดาพอไม่ต้องไปแพงเพราะว่าเข็มหนึ่งแค่ไม่กี่บาท
กัดกัดเพื่อนเลย
อันนี้คือมีใบเพชรใบเพชรเรียบร้อย
ไม่กัดเพื่อนสิเธอ
ไม่
พี่จะเอาใบเพชรก็ได้แต่ว่าราคามันก็โอเคตามที่นั้นหน่อยนึงนะฮะแต่พี่ไม่เอาใบผมก็ลดให้พอนั้นหน่อยนึง
อ๋อ
ลองขึ้นมาดูดิครับ
อ๋อ
โอ้
เคยเคยเลี้ยงลาบราดอร์มาเลยอยาก อืมโครง
อืมตัวนี้โครงสร้างใหญ่ครับ
โอ้ย
ตัวเบ้อเริ่มเลยนะตัวใหญ่กว่าลาบราดอร์เลย
อืมดูจากขาดิ
นั่นมหาเศรษฐ
เพราะว่าพวกนี้มันเป็น oversize แต่หมาเป็น oversize เพราะว่าพวกนี้ฟาร์มมันคัดเกรดมา
มันจะมีปัญหาสะโพกหลังเหมือนลาบราดอร์ไหมคะ
ไม่เกี่ยวครับหมาไม่ได้มีสะโพกหลังไม่เหมือน Shepherd Shepherd ในบางตัว
อ๋อเหรอ
โกลเด้น
พวกนี้มันน่องเป็นบางตัวมันไม่ได้มันไม่มีอะนะฮะ
มี มีดูหมาสองตัวนั้นสิ
อ๋อ จ้ะจ้ะ
มันเลาะ
นี่อยู่นี่
ดูขาดิ
นี่จับอยู่ข้อต่อโค้งข้อต่อโค้ง
อืม
แน่น
อื
เราบอกทำอะไรกับเท้า
ม อืม
ชอบไหมล่ะครับ
เรานี่แหละเห็ดแน่
น่าเลี้ยงนะพี่อยู่กับเด็กก็ดีนะ เนี่ยตัวที่ผมอุ้มให้อ่ะตัวเนี้ยสวยเชื่อผมเถอะสวย
อืม
อย่าแกล้งมัน
เนี่ย
ไม่ได้แกล้ง
ตัวเนี้ยไม่ผิดหวังหรอกเดี๋ยวผมลดให้ให้เป็นเพื่อนน้องอ่ะดีครับนิสัยมันไม่ก้าวร้าวด้วย
คึกคัก หน้าร้อนนี่เขาจะเขาจะผลัดขนเยอะไหมคะ
หมาผลัดทุกตัวแหละครับพี่แต่ว่าการผลัดขนเนี่ยมันอยู่ที่
อืม
ไอ้นั่นของเขาบางตัวจะแพ้อาหารหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแต่ถ้าเริ่มผลัดขนเนี่ยมันเป็นธรรมชาติครับผม
อืม อืม
เนี่ยแบบข้างหลังเนี่ย
ผู้ชาย
อืมนั่นแหละไซส์นี้แหละ
ใช่ไหม
ความสูงก็จะประมาณนี้
ใช่ครับผม
ผู้ชาย
อ่าผู้ผู้ชายเอ้ย ผู้ชายหรือผู้ผู้ชายผู้ คิดถึงไหม
หาผู้หญิงผู้ชายเหรอครับอยากได้ผู้หญิงผู้ชายเหรอครับ
ผู้ผู้ชาย
เอาไหมเดี๋ยวผมคัดสวยๆให้เลยดูไหม
ผู้ชาย
ชอบไหมล่ะครับ
คือที่บ้านมีแมวอีกตัวหนึ่งแล้วเคยเลี้ยงลาบราดอร์ไว้เลยแล้วตอนเขาตายก็ก็เศร้ากันไปอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
ที่มันเรื่องมันมันมันต้องทำทำใจพี่ว่าหมามันพี่เข้าใจว่าหมามันอายุมันสิบสิบกว่าปีอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
อืมอืม
มันการเสียน้องไปอะไรไปมันก็อ่า
เออธรรมชาติแหละ
เป็นเรื่องปกติ
มีเราแมวมันอยู่ตรงไหน
ใช่ใช่ใช่ แมวไม่อยู่ในคอกนี้ลูกตรงนี้ไม่มีแมว
การเสียไปเราก็ หาใหม่มาเปิดทดแทนเขา
แจ็คกี้ฟาร์ม ใครสนใจนะคะคือไม่มีใบเพชรแต่จะหาแบบมีใบเพชรก็ได้แต่ก็อีกราคาหนึ่งนะคะ